ค่ะพี่น้องคะสำหรับข้าวหอมลำดวนมะลิกัมพูชาของเฮาค่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าเป็นข้าวเจ้าหน้าปีค่ะพี่น้องคะ ลักษณะลำต้นของเพิ่นก็ ลำต้นก่อตั้งได้ค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะใบธงสั่งสันล่างอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังท้องแล้วค่ะพี่น้องคะ ท้องใหญ่ท้องเป่งค่ะได้ค่ะนี่ค่ะตัวอย่างค่ะพี่น้องนี่ท้องของเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ ท้องใหญ่ท้องเป่งได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ท้องใกล้คลอดแล้วค่ะพี่น้องถ้าเป็นคนก็ประมาณจะเก้าเดือนแล้วค่ะพี่น้องใกล้สีซอดใกล้สีซอดออกเป็นห่วงให้เฮาเห็นแล้วค่ะสำหรับ ข้าวมะลิกัมพูชาผกาลำดวนของเฮาค่ะพี่น้องโอ้ยงามหลายค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ใบธงสั้นสังล้างอยู่ค่ะพี่น้องว่านปุ๋ยรับหมากรับ ทองเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะพุ่นนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องพุ่น ม่านของเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นใส่แหวนเพิ่นใกล้สิคลอดแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะฮัดแหวนใบธงเพิ่นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทยอยก็สิเริ่มออกประมาณจากกลางตุลานี่แหละค่ะพี่น้อง เอาคงหวังว่าเฮาก็สิได้เห็นห่วงกันสำหรับมะลิกัมพูชาผกาลำดวนค่ะพี่น้อง สำหรับ เกษตรกรท่านใดสนใจก็ติดต่อสาวรัตน์แฮปปี้การเกษตรได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะพี่น้อง ใกล้สิหมดแล้วค่ะพี่น้องสั่งจองเข้ามา ค่ะสำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะพี่น้อง ที่สนใจก็สามารถโทรมาหาสาวรัตน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สี่ ห้า สอง สี่ สอง ค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องรีวิวข้าวหอมผกาลำดวนของเฮาค่ะสำหรับได้เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับการออกห่วงสิเป็นจังไดลักษณะของห่วงของเมล็ดเพิ่นสิเป็นจังไดพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นเห็นเป็นห่วงก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับสิอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ค่ำแล้วสาวรัตน์ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ หอมลำดวนค่ะพี่น้องอุ้ยสมซื่อจะเม็ดผู้งาม แห้งคือซื่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ